สุดท้ายแล้วล่ะที่เราจะขึ้นมาไม่เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะครับขอต้อนรับอิงฟ้าชาล็อตครับ มา ปกติไม่มีโอกาส ตอบแฟนคลับส่วนใหญ่ก็ในไลฟ์บ้างใช่ไหมครับหรือว่าเจอตัวจริงก็อาจจะตอบบ้าง
ค่ะ
แต่คำถามที่ลึกๆแล้วเนี่ยหรือว่าคำถามบางคำถามก็อาจจะเป็นคำถามที่ไม่เคยได้มีโอกาสถามมาก่อนเราก็เลยได้แรนดอมเราให้ทุกคนได้ถามคำถามนะครับแล้วคนส่งมาเยอะมากและตอนนี้เราจะคัดเลือกนะครับ ไม่กี่ท่านที่จะได้ขึ้นมานะครับเอาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับหมายเลขที่นั่ง ที่จะได้ถามคำถาม คนแรกได้แก่หมายเลข หมายเลข เอ บี สามสิบสี่ครับ นี่เลยฮะเชิญเลยครับ เชิญเลยครับถอดแมสขึ้นมาได้เลยครับ เอาละครับ เอาตามที่สบายใจนะคะมา เอ บี สามสิบสี่เป็นผู้โชคดีที่จะได้ขึ้นมาบนเวทีนี้กับเรานะครับ แล้วก็จะได้มีโอกาสถามคำถามคงจะเขียนคำถามไว้นานแล้วไม่แน่ใจว่าจำได้หรือเปล่าน่าจะจำได้เนาะนะครับน่าจะจำได้นะครับเชิญเลยครับเชิญนะครับขอต้อนรับสู่ Woody เอฟ เอ็ม on Stage เชิญด้านนี้เลยนะครับ เชิญตรงนี้เลย ไม่กล้ายืนใกล้ ให้น้องไปยืนตรงนี้น้องไปยืนตรงนี้ ไปยืนตรงนี้นะคุณเล่นมามายืนตรงนี้ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อนิกค่ะ
นิก
นิก
นิกนะเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้เห็นอิงฟ้าชาล็อตแบบใกล้เลยเพราะคุณอยู่แถวสองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สวยมาก
เออแล้วแล้วแล้วชอบคำตอบของเขาไหมครับ
ชอบค่ะ
เออประประทับใจอะไรมากที่สุดในโชว์วันนี้ครับ
ชอบใจพี่เขาสองคน
ได้ได้เวลาถามคำถามแล้วนิก สิ่งที่นิกอยากถามคือ
อ่า พี่ฟ้ากับพี่ชาลอตมีเพลงอะไรที่แบบตัวเองชอบแต่อยากฟังอีกคนร้องให้ฟังไหมคะ
ให้สลอดทำขวัญนาคไหม เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวนะขอนึกก่อนนะ
เพลงที่ตัวเองชอบและอยากให้อีกคนหนึ่งร้องให้ฟังอ๋อเอาเอาชาลอตก่อนแล้วกัน มีเพลงไหนไหมที่ชาลอตชอบ และอยากให้ฟ้าร้องให้ฟัง อ่ะเพลงไหนครับ
อ๋อหนูมีไมค์หนูลืม
<laughs>
เอ่อ ตอนนี้ชอบฟังเพลงฮิวใจค่ะไม่รู้ไม่รู้ร้องได้หรือเปล่า
ฮิวใจ ได้ไหมอิงฟ้าฮิวใจ
แรงนะ ร้องยังไงอะคะ
มีเนื้อไหม ที่จะ พอจะจำได้ไหม
ต้องต้องฟัง หนูว่าไม่ค่อยจำชื่อเพลงอ่ะแต่จะจำแค่เมโลดี้อะร้องไงอ่ะ
อ่า เอาเปิดฮิวใจเปิดฮิวใจเปิดฮิวใจ
เป็นไง
เปิดเปิดแบบ
วัน
อ๋อเป็นไงวันนี้เธอเหนื่อยใช่ไหม
เป็น
ก็ไม่เป็นไรนะเธอ ให้เพลงเพลงนี้
เขาบอกว่าให้ให้มองคนนั้นระหว่างร้อง เอาใหม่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 
เป็นไงวันนี้เธอเหนื่อยใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะเธอ ให้เพลงเพลงนี้
ได้แหละ
แค่นี้ได้แหละ
ได้แหละได้แหละได้ไหมได้ไหมได้ไหม
พอไปได้
ได้ค่ะ
ฟังอีกคนไหม
อยากฟังอ่ะ
ชาลอตไอ้หนออิงฟ้าอยากชอบเพลงอะไรที่อยากให้ชาลอตร้อง
พี่อย่าเลือกเพลงยากนะ
โอ้ก็น่าจะน่าจะ เอ่อ เพลงอะไรดีถึงชื่อเพลงอะไรนะ
ร้องไม่ได้ร้องไม่เป็น
จมน้ำตา
จมน้ำตา
ยากไปไหมจบน้ำตา
ชื่อมันสูงยากไป เอ่อ
Happy Birthday ไหม
<laughs> พี่เบิร์ดเดย์
ก็ง่ายดีนะ
เอาง่ายๆเนาะเอาเพลงนี้แล้วกันค่ะง่ายเกินไปค่ะเขาร้องได้แล้วแหละ
อ่า พร้อมไหมชาลอต อยู่ต้องมองหน้านะเดี๋ยวเขาจะโกรธ
มองหน้าใครคะ
ไม่คุณต้องมองหน้า
อ๋อ เริ่มเลย
เริ่มเลยไป
มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดายเธอไม่เคยห่วงแหน เป็นการตอบแทน
เราได้แล้วเป็นเพลงที่เขาเคยร้องหนูก็เลยชอบค่ะ
ครับ อ่า โอเคไหม
โอเคค่ะ
นี่เพื่อเป็นอะไรครับเป็นเอ่อที่ระลึกเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกัน เดี๋ยวไหมครับเดี๋ยวตากล้องเราอยู่ไหนครับ ตากล้องเราอยู่ไหนฮะตากล้องอ่ะอยู่ตรงนี้นะอ่ะยืนตรงกลางเลยถ่ายยืนตรงกลางอ่าคู่กันคู่กันอ่าหนึ่งสองสามแชะนะตั้งรูปผมจะลงอินสตาแกรมหนึ่งสองสามแชะผมให้คุณนิกด้วยนะครับขอบคุณครับคุณนิกครับ ถ่ายรูปทีแล้วนะนิกนะ นะนะโอเคต่อมาครับหมายเลข ที่ผู้โชคดีคนที่สองหมายเลขที่นั่งได้แก่หมายเลข หมายเลขหมายเลข เค เค สองศูนย์อยู่ไหนครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่ไหนฮะ เค เค สองศูนย์อยู่นู่นมาเลย อุ้ย
เราเราแดนแดนนอกหมดเลย
ชาลอตลงไปรับแล้วนะเนี่ย ชาลอตลงไปรับนะครับบอกอะไรนะ
ไม่เขาอยู่โซนแต่ว่าไม่น่าจะไกลแค่ไหนเรา
เรา แต่ว่าไม่น่าจะไกล
random ได้หมดเลย
และนอกไม่หมดเลยจะบอกว่าทุกคนมีโอกาสเข้ากันหมดเลยนะครับ
มีโอกาสเข้าไป
เค เค สองศูนย์ นะครับ คุณจะมาแบบใส่หรือไม่ใส่แมสก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับมาเลยครับ
ขอขอไปส่องตรงบันไดให้หน่อย
ขอไปส่องให้นิดนึงนะครับเพราะตอนนี้มองไม่เห็นส่องส่องให้เธอหน่อยครับตรงบันไดครับ ขอขอไฟสปอตไลท์ทีมงานอ๋อทีมงานส่องอยู่
อ่า
อาชาลอตไปรอตรงนั้นแล้วนะครับชาลอตพาขึ้นเวทีมาเลยครับ เค เค สองศูนย์ นะครับ
รับบทเป็นแอร์โฮสเตส ทางนี้ค่ะ
สวยมากเลยเป็นแอร์ที่พาผู้โดยสารมาประจำที่
เดี๋ยวระวังนะคะ
ลุคลุคหนูวันนี้เอาจริงๆก็แอบคล้ายขายตรงเหมือนกันนะ ถ้าเรามีความฝัน
เดี๋ยวจะมีสินค้า
มันเป็นไปได้เชื่อมั่นเพียงแค่ลงทุน
ใช่
เปิดบิลแรกกับเรา เราจะพาคุณไปสู่เลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
เชิญผมให้กับเชิญด้วยนะค้รับ
โอ
เคเค สองศูนย์มายืนตรงนี้เลยมายืนตรงนี้เลยนะครับมาสัมภาษณ์กันนิดหน่อยนะครับสัมภาษณ์กันนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
คุณคือผู้โชคดีจริงๆนะครับ อ่ะหายใจลึกๆหายใจลึกๆชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อจอยค่ะ
นะครับจอยตอนนี้รู้สึกจอยไหมครับ
รู้สึกปากสั่นมาก
ปากสั่นจริงตอนที่ประกาศว่าเป็นจอยเนี่ยเออตอนนั้นในใจคิดว่า
คิดว่า กูร้อง ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ
เออมึงจริงๆนะครับ
โอเค
เอาล่ะจอย จอยตอนเขียนคำถามมาไม่คิดใช่ไหมว่าจะโดนแรนดอมใช่ไหมคุณจำได้ไหมว่าคุณถามว่าอะไร อ่ะเชิญครับ
คือพี่อิงเคยพูดว่า ถ้ามีลูกคนที่สามจะตั้งชื่อลูกเขาว่าอะไร
อ๋อ คนแรกชื่อแดงค่ะสองชื่อชิงชิงใช่ไหมคะ
เออ
สามชื่อ
ดองแดง
ชื่อว่า
ดิงดิง
ชื่อ อะไรนะ ชื่ออูนิเหรอก็ได้นะชื่ออูนิน่ารักดีค่ะ
แล้วคิดว่าจะเปลี่ยนชื่อแดงไหมคะ
เล่าหน่อยที่มาคืออะไรไม่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเล่าสิ
ที่มาคือเมื่อจะไลฟ์ตอนขายก๋วยเตี๋ยว
ไลฟ์ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เออ
แล้วชาญก็บอกว่าไอ้แดงไปรักชาญ
เราเราอินกับ character เอ่อครอบครัวค่ะตอนนั้นค่ะก็เลยตั้งชื่อแดงมา
อ่าอ่า
แล้วมีตอนแกงขึ้นข้างหลังว่าแดงมาติน
ใช
อ๋อก็เลยคิดจะเปลี่ยนชื่อไหม
่
ค่ะ
ครับคิดจะเปลี่ยนชื่อไหมครับ
เพราะว่าชื่อที่สองชิงชิงชื่อแรกแดงจะอินเตอร์ไหมคะชื่อแดงจะเปลี่ยนไหม
ค่ะ ชื่อที่สองชื่ออูนิก็ได้ค่ะเพราะว่าเอ่อที่ญี่ปุ่นมันก็เป็นความทรงจำที่ดีอีกหนึ่งที่ค่ะ
ขอคำถามนึงได้ไหมคะอีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรนะฮะได้ได้ครับ
และนอกจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะอยากจะไปเที่ยวประเทศไหนด้วยกันอีกอะคะ
โอ้ อีกประเทศหนึ่งที่พี่ฟ้าอยากไปก็อยากจะไป ไปด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปเกาหลีแล้วกันค่ะ
จะไปด้วยกันไหมถ้าไปอ่ะไปด้วยกัน ถ้าจัดจะไปไหมอ่า
นี่เราได้สองทัวร์แล้วเนี่ยวันนี้เราได้สองทัวร์แล้วพี่วูดดี้
ไปกันสองคนก็เราไปกันสองคนนะ โอเคไหมแต่เขาไม่ได้ไปนะ สนุกจะตายไม่ไม่ไม่อยากไปดูนี่หรอ
ได้ได้ไม่มีปัญหา
เหรอ ถามอะไรชาลอตหน่อยเร็วอ่ะ
ก็เหมือนกันค่ะถ้าอยากไปกับพี่อิงอยากไปประเทศอะไรคะ
โห อยากไปขั้วโลกเหนือ
ทำไมทำไม
เพราะว่าอยากไปดูแสงเหนือค่ะ
เคยฝันว่าจะอยากไปนอกนอกโลกใช่ไหมคะทีนี้ไปดูแสงเหนือก็คือ
เธอเธอเธอจะจัดอะไร เธอจัดเยอะแล้วนะ เธอจะได้ไปไปกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ดูแสงใจค่ะ
เออจะได้ดูแสงเหนือสมใจอยากไปดูกับเขาไหม
ก็ใหญ่เลยนะคะ
ถ้าเราจัดไปดูไปไปแสงเหนือไปไหมนอร์เวย์
ไปเหมือนกันค่ะ
อ่าโอเค ตบมือกับเธอด้วยนะครับถ่ายรูปไปหน่อยคุณไปยืนตรงกลางคุณไปยืนตรงกลางคุณไปยืนตรงกลางหนึ่งสองสามแนวตั้งแชะหนึ่งสองสามแนวนอนแชะขอเสียงปรบมือกับเธอด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเขาไปรับเดี๋ยวเราไปส่งค่ะ เราให้ส่งให้ถึงที่
น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยนะครับ
เชิญค่ะ random ต่อได้เลยค่ะพี่วูดดี้
ฮะ
random ต่อได้เลย
โอเคผู้โชคดีคนที่สามหมายเลขที่นั่ง จะประกาศแบบแมทธิว เอ จี สี่สิบสาม เอ จี สี่สามครับ เอ จี สี่สามอยู่นี่เชิญเลยครับ
ส่งกันนะ
เชิญเลยครับ อ่า ไม่รู้ว่าตื่นเต้นหรือไม่ตื่นเต้นเพราะหน้านิ่งมาก หน้านิ่งมากเชิญเลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปยืนเป็นเพื่อนพี่ก่อนเชิญเลยครับอ่าเดี๋ยวไปอยู่กับพี่บนเวทีนะครับ เดี๋ยวรอให้คุณอิงฟ้านี่เขาไปส่งถึงที่แล้วอาจจะส่งถึงบ้าน มีโอกาสที่จะขับรถไปส่งถึงบ้านนะครับคืนนี้ส่งเข้านอนด้วย
ขอบคุณนะคะ ไม่ได้พี่วูดดี้ถ้าเราจะส่งเราต้องส่งให้ถึงที่ค่ะ
น่ารัก ต้องส่งให้ถึงที่นั่งเลยฟินเลยวัน่นี้ฟินเลยบอกแล้วให้เขียนคำถามเพราะหลายคนบอกว่าเขียนไปทำไมจะถามจริงเหรอไม่ได้ให้แค่ถามขึ้นมาถามด้วยนะครับถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ
ใช
อ่ะวนให้ทั่ววนให้ทั่วนะวนให้ทั่วนะครับ เอาล่ะครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อนิ่มค่ะ
นิ่มนะครับ ตอนนี้ความรู้สึกคือเป็นยังไง
ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะได้ขึ้นมาใกล้ๆน้องๆแบบนี้ค่ะ
นะครับ ติดตามอิงฟ้าชาล็อตมานานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่ประกวดมิสแกรนด์ปีที่แล้วค่ะ
อ่า
ใช่ก็ตามมาเรื่อยๆ
อ่า คุณดูคนที่กำลังขึ้นเวทีตอนนี้ครับคุณอิงฟ้า ดูแล้วรู้สึกไงครับ
ดีใจค่ะที่ได้เจอน้องใกล้ๆเพราะว่าส่วนมากไปหน้างานก็จะอยู่อยู่ไกลๆไม่ค่อยเข้าไปใกล้เท่าไหร่เพราะว่าเกรงใจน้องๆค่ะ
อ่าเกรงใจก็เลยไม่เข้าไปใกล้ๆนะครับ ตอนนี้เราให้คุณขยับเข้ามาใกล้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะใกล้ที่สุดในชีวิตหรือยังครับ
มากๆเลยค่ะ
นะครับ งั้นเราก็ให้ใกล้อีกนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งอันนี้ถือว่าสุดที่สุดในชีวิตหรือยังครับ
ที่สุดเลยค่ะ
โอเคนะครับ เอาล่ะคำถามที่จะถามอิงฟ้าชาล็อตคือ
อยากจะถามน้องๆว่าด้วยความที่น้องอยู่ด้วยกันมาเกือบสองปีแล้ว น่าจะได้ไปหลายๆที่ด้วยกันแล้วค่ะ รู้สึกว่ามีอะไรที่เป็น the best ที่สุดที่รู้สึกว่าเป็นความทรงจำความประทับใจที่จะไม่มีวันลืมระหว่างกันคะ
ทีหลังมาอยู่ทีมตั้งคำถามด้วยนะ เพราะว่าตั้งคำถามดีมากเลย เชิญตอบครับ
เอ่อหนูคิดว่าน่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะเพราะรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์เพราะว่าเราก็ชอบอากาศเย็นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นทริปที่มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ว่าอาจจะด้วยเราไปแบบทีมของพี่แป้งไว้ด้วยมันก็เลยแบบอบบรรยากาศมันอบอุ่นค่ะ
อืมนะครับชาล็อตแล้วครับ
ชอบทริปอเมริกาค่ะ เป็นทริปที่นานระดับหนึ่งแล้วก็ทำให้เราได้แบบไปหลาย ๆ ที่ด้วยกัน แล้วก็ได้สร้างความทรงจำดีๆด้วยกัน แล้วก็เป็นที่ที่ทำให้เราเปิดใจค่ะใช่
ที่อเมริกานั่นเองนะครับ อิ่มไหมครับกับคำตอบ
มากค่ะ แต่อยากจะขออนุญาต อันนี้เป็นโอกาสที่แบบดีมากๆเลยอยากจะพูดอะไรกับน้องได้ไหมคะ
ได้สิครับ
ค่ะ ก็
ถือไมค์เลยครับถือไมค์
ในฐานะที่ในฐานะที่ติดตามน้องๆมาเกือบสองปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไม่คาดหวังอะไรเลย แค่อยากขอให้น้องๆมีความสุขในทุกๆวัน มีรอยยิ้ม แล้วก็มีเสียงหัวเราะ เพราะว่าน้องๆเป็นความสุขจริงๆของทุกวันจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไปยืนตรงกลางหน่อยไปยืนตรงกลางหน่อยแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันสักสองแชะนะครับ น่ารักมากเลย คิดว่าน่าจะพูดแทนใจแฟนๆหลายๆคนณที่นี้นะครับในฮอลล์นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับเธอด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับทุกๆคนอยากจะบอกว่านะครับทุกงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกราแต่หวังว่าสิ่งที่เราได้สร้างด้วยกันในค่ำคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นการทอล์กการโชว์การแลกมวลบรรยากาศมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกคนในที่นี้ประทับใจเพราะอย่างที่บอกมีแค่คุณในฮอลล์นี้เท่านั้นที่อยู่กับเราสามคนนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับทุกๆคนที่ร่วมเดินทางมาดู Woody เอฟ เอ็ม อิงฟ้าชาล็อต Woody เอฟ เอ็ม on stage ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณอิงฟ้า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณชาลอตนะครับ และขอบคุณทุกๆคนจริงๆ เพราะว่าเสียงเชียร์ของทุกๆคนทำให้พวกเรามีความสุขอย่างมาก ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเรา ไม่ว่าจะเป็นซอฟนะครับ ขอขอบคุณซอฟ เดี๋ยวขอเอาชื่อเป๊ะๆก่อนนะครับปึ๊บ
เซาคิงเฮอ
ขอบคุณอ่า thank you ขอบคุณซอส King Herb และขอขอบคุณ Woody C Lock อยากให้ทุกคนเก็บภาพแห่งความทรงจำนี้ไว้ เพราะว่าจะไม่มีวิดีโอ ไม่มี rerun ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแค่ค่ำคืนนี้ที่สุดแสนพิเศษที่สำคัญเลยนะครับ ขอบคุณมากที่สละเวลามาอยู่กับพวกเราขาขาเขาให้ถอยเขาให้ถอยเขาให้ถอยแล้ว
อ๋อมันจะปิดแล้วเหรอคะ
มาเจอแล้วมาจะปิดแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาดูเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบา
อย่าลืมกลับไปแปรงฟันกันนะ
ย เจอกันครับ
รักทุกคนมากๆนะคะ กลับบ้านกันดีๆนะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันที่ฟิลิปปินส์ ไปด้วยนะ เจอกันนะ บ๊ายบาย รักนะ
เสียงกรี๊ดดังๆนะครับให้กับอิงฟ้าชาลอต และขอขอบคุณพี่วูดดี้ด้วยนะครับ